สวัสดีครับสาวไอ
ค่ะ
แล้วก็แอบตกใจอยู่นะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือว่าบอสบิ๊กนะครับก็ได้ไป โพสต์แคปชั่นที่ศาล โพสต์ถึงความยุติธรรมนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นรูปสติกเกอร์หัวใจสีม่วงครับ
ค่ะ
อยู่ที่ศาลอุทธรภาค 4 จังหวัดขอนแก่นเกิดอะไรขึ้นครับหรือจะมีความคืบหน้าอะไร หรือเปล่าแล้วก็เห็นล่าสุดก็โพสต์รูปกับทางคุณทนาย
อืม ค่ะ
ครับ
ซึ่งทนายท่านนี้เนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะคะบ่าวโจ้ดีไซน์ก็คือเป็นทนายที่ดำเนินคดีในเรื่องการฟ้อง
อืม
ค่ะ
ครับผม
ส่วนในเรื่องของการฟ้องเนี่ย เรายังไม่แน่ใจว่าทางด้านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั้นฟ้องใคร
5M 5M เนี่ยเนาะ คือเขาฟ้องใครเหมือนว่าจะเป็นคนเดียวด้วยนะ
ใช่ค่ะเหมือนจะเป็นคนเดียวแล้วก็
ที่ถูกฟ้อง5 ล้านบาทเนี่ย
ฟ้อง5 ล้านบาทแล้วเคยพูดในคลิปด้วยนะว่ามั่นใจว่ายังไงเราก็ได้แน่นอน5 ล้านบาท
หรอ
ใช่
อื
ค่ะ
มอ้าว
อืม
ยังไงเรื่องไปถึงไหนอะไรยังไงแล้วในเรื่องของเรื่องบ้านอันนี้คือไม่เกี่ยวใช่ไหมกับการฟ้องครั้งนี้เนี่ยคือคนละส่วนกันใช่ไหม
คนละอันนี้คิดว่าคนละส่วนนะในเรื่องของบ้านกับ
เพราะว่า
จ้ะ
เพราะว่าเรื่องบ้านต้องไปฟ้องที่ยโสสิใช่ไหมอันนั้นน่ะ
ใช่ใช่
อันนี้อยู่ขอนแก่นแสดงว่าอีกเรื่องหนึ่งต่างหาก
แก่น
อือหือ
ใช่ค่ะ
ยังไง
อืม ก็อย่างที่สาวไอบอกแล้วนะว่าคือ ทนายท่านนี้นะคะเคยออกมาอัดคลิปแล้วก็พูดแล้วว่าฟ้องคือมีการฟ้องร้องบุคคลคนหนึ่งซึ่งเราไม่รู้ว่าเป็นใครในเรื่องของมีการพูดหรือว่าพาดพิงนะคะทำให้บอสบิ๊กเนี่ยเกิดความเสียหายเพราะตัวบอสบิ๊กเองก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงเป็นผู้บริหารคณะหมอลำแล้วก็โตเกียวมิวสิกทำให้เขาเสื่อมเสียเขาก็เลยออกมาปกป้องสิทธิ์ตัวเองนะคะ
อืม
มาฟ้องร้องบุคคลท่านนั้นแล้วก็ รู้สึกว่าจะฟ้องร้องไปที่5 ล้านบาทด้วย
คนเดียวเลยใช่ไหม5 ล้านบาทเนี่ย
ใช่ค่ะคนเดียว
อ่ะล่าสุดนะครับทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ได้ออกมาโพสต์ผ่าน Facebook ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับบอกว่าทนายผมมีแต่ผู้หญิงนะคะ เพื่อนหญิงพลังหญิงเท่านั้นค่ะก็
อืม
มีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็น่าจะเป็นคุณทนายสองคนใช่ไหม คุณทนายสองท่าน
ค่ะอืม
ครับ ผู้หญิงทั้งสองท่านเลย
ใช่ทีนี้บ่าวโจคือเมื่อที่บอสบิ๊กอะโพสต์บอกว่าความยุติธรรมใช่ปะ
อืม
ชาวเน็ตเนี่ยก็คือแบบหนึ่งเนาะชาวเน็ตหลายๆคนเนี่ยตั้งข้อสงสัยว่าฟ้องใครฟ้องได้หรือยังชนะหรือยังเรื่องไปถึงไหนแล้ว
ครับ อือหือ
เออ ซึ่งหลายๆคนก็มองว่าฟ้องอดีตภรรยา
หรอ
มีเพจหรือว่าคอมเมนต์
เรากำลังดูไล่ดูคอมเมนต์อยู่พอดีเลย
และต่อจากนั้นทุกคนค่ะนอกจากแบบว่าฟ้องใครใช่ปะ
อือหือ
คือหลายๆคนตั้งคำถามว่าเรื่องไปถึงไหนแล้วชนะคดีหรือเปล่า
อืม
ซึ่งทางด้านบอสบิ๊กเนี่ยมีการเคลื่อนไหวโพสต์ฮ่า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 แบบรัวเลย
อ
พร้อมอีโมจิหัวเราะและหลายคนก็มองว่าเอ๊ะบอสบิ๊กโพสต์แบบนี้เนี่ยชนะแล้วไหม
ืม อืม
ฟ้องได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือเปล่า
เอ๊ะถ้าว่าอย่างนั้นจริงๆก็จะฟ้องกันเรื่องอะไรเอ่ย อันนี้ไม่นี่หาอ่านอยู่เหมือนกันนะ อืม ใช่ไหมสาวไอถ้าสาวไอมีคอมเมนต์ที่บอกก็ แคปไว้แล้วก็ส่งมาให้บ่าวโจ้ด้วยนะ
ได้คือมีเพจไปโพสต์ไง
อ่าฮะ
มีเพจเอาไปโพสต์นะคะเดี๋ยวเราแคปให้ดูเนาะว่าเพจไหนบ้างที่โพสต์
อ๋อ ที่เขาบอกนั้นหรือเปล่าว่า เดี๋ยวสักครู่นะที่บอกว่า เอ๊ะเดี๋ยว
คือหลายเพจเพจคู่กรณีแพรวพราวก็
นี่บอก ในฐานะคนเคยรักกันส่วนใหญ่ศาลจะให้ไกล่เกลี่ยคำถามคือมีคนยอมแพ้ไม่เป็นซะด้วยนี่หรออันนี้หรอ
ใช่
อืม อือฮึ
ค่ะ
อ๋อสรุปเขาคือส่วนใหญ่เขาก็จะมองว่าบอสบิ๊กเนี่ยฟ้องไปทางอดีตใช่ไหม
ใช่ใช่แต่ตอนแรกเนี่ยคือตอนแรกเลยนะคนมองว่าบอสบิ๊กเนี่ยฟ้องหลายคน
อ๋อ อืม
ที่แบบว่าออกมาอัดคลิปแบบ
พูด
พูดหรือมาด่าทอหรือว่าพูดให้เขาเสียหายน่ะหลาย
ทำ อื พูดกระทบไปถึงบอสบิ๊กอะไรอย่างนี้ใช่ไหม่
ใช เขาก็แบบโยงไปคนนั้นคนนี้คนนี้คนโน้นใช่ปะ
อืม อืม
แต่พอหลักๆแล้วกลองสุดๆน่ะมันแบบพอจะถึงวินาทีสุดท้ายเนี่ยคนมองว่าเป็นด้านอดีตภรรยา
อืมอันนี้ก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งพี่น้องครับว่าเขาฟ้องกันเรื่องอะไรแล้ว แล้วผลออกมาจะเป็นยังไง
ค่ะ
ใช่ไหมสาวไออ่ะมีอะไรเคลื่อนไหวอีกไหมนอกจาก5555เนี่ย55คือขำใช่ไหม
ก็ ใช่เดี๋ยวบอสบิ๊กจะมีการไลฟ์สดนะคะทุกคนค่ะ
ในวันนี้เหรอครับ
จะมีการไลฟ์สดในวันนี้ค่ะทุกคนค่ะกับ ทางด้านทนายพูดถึงความคืบหน้าเป็นยังไงอะไรยังไงเดี๋ยวเราไปดูที่ที่ดีวุฒิวารุณได้นะคะ
ครับผมอ่ะลองเข้าดูสิครับทีนี้
ค่ะ บอกเลยว่าคือแบบตอนนี้คือคนให้ความสนใจกับประเด็นนี้มากๆว่ามันเป็นยังไงมายังไงกันนะ
เนาะพี่น้องครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับอ่ะเข้ามาแล้วก็อ๋อเห็นเหมือนมีไลฟ์แล้วนี่สาวไอ
ใช่กำลังเริ่มไลฟ์แล้วค่ะทุกคนค่ะ
ที่ศาลจังหวัดขอนแก่นแต่ลงไลฟ์ไปแล้วนะนั่นที่เราอ่านนะ
ใช่
ไลฟ์สดประมาณ10 นาทีนะครับ
ค่ะ เพราะว่าอย่างที่ว่าแหละบอสบิ๊กอาจจะแบบไม่สามารถพูดอะไรเยอะมากเพราะว่าทุกอย่างที่เขาพูดมันเขาเรียกว่าอะไรนะเอาไปใช้เป็นข้อมูลในชั้นศาลได้ เออ แต่ใดๆไม่รู้นะคะว่า
เจ๊ว่า มีผลต่อรูปคดีเขาถึงพูดอะไรได้ไม่มาก
ที่ ใช่ ใช่ใช่แต่ใดๆคือ
เพราะทุกอย่างมีผลต่อรูปคดี
คือจะบอกว่าแต่ใดๆคือเราไม่รู้จริงๆนะว่าทางด้านบอสบิ๊กเนี่ยฟ้องใครและความเป็นจริงคือฟ้องใครจริงๆอะไม่รู้จริงๆอันนี้คือเราดูตามกระแสดูตามคอมเมนต์นะคะส่วนบอสบิ๊กจะฟ้อง อดีตภรรยาจริงไหมหรือฟ้องคนอื่นเนี่ยเราก็ต้องติดตามกันต่อไปเพราะณวันหนึ่งอาจจะต้องมาเฉลย
ครับผมจริงเนาะ
นะคะ
จริงๆแหละอะก็ต้องรอดูกันต่อไปเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยแหละเขาไม่ได้พูดอะไรออกมามากมายเพราะมันอยู่ในเนี่ย เขาเรียกว่าขั้นตอนของการน่าจะพิจารณาแล้วก็อาจจะแบบว่า ทำให้เกิด ผลต่อรูปคดีนี่แหละเขาเลยไม่พูดอะไรออกมาเยอะแยะก็ต้องรอดูผลบทสรุปแล้วกันว่าเขาฟ้องใครและผลออกมาเป็นอย่างไร
ค่ะ
ในตอนนี้ก็ยังไม่มีใครฟันธงได้ มีแต่คุณบิ๊กกับคุณทนายเท่านั้นที่รู้
ค่ะ ใช่ค่ะ
กับคนที่ถูกฟ้อง
ถูกค่ะคนที่
เพราะเขาต้องได้รับหมายแล้ว
หมายสารใช่
เป็นกำลังใจให้ทางบอสบิ๊กแล้วกันนะครับเนาะไม่ทราบว่าฟ้องใครอะไรยังไง
ค่ะ ก็ รอดูรอติดตามกันไปแล้วกันเนาะยังไงเราก็จะมาอัปเดตอีกทีนะคะแต่ใดๆคือก็แบบ
ครับ
คืออยากให้เนาะ คุยกันจบกันได้ดีนะคะไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนก็ตามนะคะก็คือแบบ เรื่องอะไรไม่ดีก็ให้แบบคนที่เคยแบบอัดคลิปด่าไม่ว่าจะด่าฝ่ายไหนนะไม่ว่าจะด่าทางด้านบอสบิ๊กหรือว่าจะด่าทางด้านอดีตภรรยาก็ตามแล้วแต่อยากให้ทุกคนนะหยุดอัดคลิปด่าหรือว่าคอมเมนต์ด่าอย่างเงี้ยค่ะคือรักใครก็สนับสนุนคนที่เรารักแต่ถ้าไม่รักไม่ชอบเราก็แค่เลื่อนผ่านเนาะ
ครับผม
ค่ะ
โอเคครับสำหรับวันนี้เราสองคนก็ขอลาไปก่อนนะครับรอติดตามกันตอนต่อไปว่าจะเป็นยังไงและบทสรุปจะออกมาเป็นยังไงเราสองคนจะมาอัปเดตให้
ค่ะ
FC แฟนคลับฟังกันนะครับผมสำหรับวันนี้สาวไอช่องมาลำนิวบ่าวโจ้ดีไซน์ขอลาไปก่อนครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ